สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วจ้า มากินข้าวมาจวดจวดๆนำกันจ้า กินข้าวกับ แกงเห็ดผึ้งสวีเดนแกงเห็ดผึ้งป่าสวีเดนจ้าบ่แม่นเห็ดปีนี้ดอกจ้าพี่น้องเห็ดปีที่แล้ว ดอกตุ่มๆหวานหวานๆจ้วยจ้วยๆมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มาจ้า กินข้าวด้วยกัน กินข้าวเที่ยงนี่ล่ะข้าวเที่ยงข้าวเช้า อันเดียวกัน กับเมียฝรั่ง in Sweden เด้อจ้า กินกับข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวนึ่งแต่เมื่อวานมันเหลือ นี่ละจ้า ก็มีมีน้ำซ่า ชาเย็นเฮ็ดเองจ้า มาจ้า อืมแซ่บแซ่บอืมดอกละคำแกงใส่บักบวบ บักบวบฝรั่งอืมอืมลูกออดมัน เก็บปีที่แล้วจ้ะ ปีนี้ยังบ่ได้มีจักดอก ไปป่ามื้อนี้บ่ได้จักดอกเลย นึกว่าจะนึกว่ามันสิเกิด อืมอืมเห็ดมันบ่ทันได้ออกจ้ะพี่น้อง ฝั่งสวีเดนตอนนี้มีแต่เห็ดเหลือง แกงใส่ยอดบักอึน้อยหนึ่ง ยอดฟักทองยอดฟักทองปลูกเอง อืมแซ่บ หมู่เจ้าได้หยังกิน มากินนำข่อยเด้อ แกงเห็ดฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ แซ่บๆ มา แกงเห็ดรวมก็ว่าได้ แกงใส่เห็ดมะนาว อืม ซดน้ำโกกโกกแซ่บๆ มา ข้าวก็เหนียวเหนียว หวานจ้วยจ้วยอยู่ เข้าป่าหาเห็ดบ่ได้จักดอก <laughs> ได้แต่เห็ดเหลืองมาประมาณสองโลนี่ละจ้ะ เห็ดผึ้งหวานป่า sweden ยังบ่ออกเด้อจ้ะ มิดอิมซิมเห็ดบ่มีเพิ่นว่า <laughs> เด้อได้แกงเห็ดเก่ากิน อืม เผื่อมันออกก็สิได้เก็บเห็ดใหม่ค่ะใส่เนาะ อืม ลวกแช่ช่องแข็งไว้ อืม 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 สดกินเล่นก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง อืม ข้าวเหนียว แล้วเมียฝรั่งอยู่ต่างแดนยามเห็ดออกก็เข้าป่าหาเก็บเห็ดมากิน บ่ได้อยู่ได้ซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง อืม ปากกัดตีนถีบคืองัวคือควายเนี่ย <laughs> เฮ็ดงานในว่าซั่นอืม ว่าเฮ็ดงานบ้าน ทั้งย่างทั้งแล่น บ่ฟ้าวมันก็บ่แล้ว ก็บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่น อู้ เวียกหลาย หน้าเห็ดออกก็เข้าป่า หาเก็บเห็ดมาไว้ท่ากิน ทั้งเฮ็ดงานนำจ้ะพี่น้อง ว่างก็ได้เข้าป่าบ่ว่างก็บ่ได้เข้า อืม บ่มีหมู่ไปนำก็บ่กล้าเข้าป่า <laughs> ก็บ่ได้เห็ดมากิน <laughs> สามีไม่ไปด้วยก็ไม่ไม่กล้าเข้าเด้อค่ะเด้อป่าย้านคือกัน บางเทื่อจะได้ผิดกันพู้นตั่วอยากไปแรงหลายเขาบ่ไปนำ เคียดให้เขา อืม ฝรั่งบ่มักป่าเนาะบ่มักย่างป่าอืมบางคนเขาก็มัก บางคนก็บ่มัก ก็แล้วแต่ แต่คนไทยนี่ว่าแต่เห็ดออกหม้องใดโอ้ยแตกโคบๆอืมขอให้แต่ว่ามีเห็ดเก็บหม้องใดเจออืมของบ่ได้ซื้อเติมแต่น้ำมันใส่ถัง อืมไป อืมสิไปไกลปานใดก็ได้อืมไปกับหมู่อืมไปกับหมู่นั่นสี่ชั่วห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอืมไปกับคุณสามีชั่วโมงเดียว โทรนำอยู่หั่นล่ะอืมอยู่ใกล้ๆกันก็โทรนำกันอืมย้านแต่บ่ได้ออกจากป่าอืมอีกประมาณสองสามอาทิตย์คิดว่าเห็ดผึ้งก็ออกแล้วค่ะพี่น้องอืมข้อยบ่ได้อาบน้ำเดะนี่อืมหิวข้าวเลยแกงเห็ดอืมเอาเห็ดเก่าเอาไว้แล้วมาแกง แกงสดร้อนๆอืมอืมแซ่บอืมดอกใหญ่เต็มปากดี บักบวบฝรั่งก็หวานหวานอืม อืม อืม เออ แซ่บ อืม อีกสักคำ เนาะ อืม อืม อิ่มแล้วจ้ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยอืม จังได๋ก็ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะค่ะเนาะ อืม จังได๋ก็ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อเมียฝรั่ง in Sweden จ้า มันกินเกือบเบิดถ้วย <laughs> เด้อหิวข้าว <coughs> ส่ำนี้ละจ้า Hej då สวัสดีค่ะ